สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม TerraTech นะครับ วันนี้ เราจะมา เล่นกันนะครับ มันมีกิจกรรมต่างๆเข้ามาใหม่ขึ้นมา น่าจะอัปเดตมาตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ก็ไม่รู้นะ แต่เดือนธันวานะครับ ช่วงก่อนคริสต์มาส เท่าที่ผมจำได้นะ มันมี ของใหม่เข้ามานะ แล้ว ผมต้องการจะรู้ว่ามันคืออะไรกันวะ แล้วก็มีกิจกรรมมีภารกิจใหม่เข้ามาคือตัวนี้ครับ แล้วก็น่าจะตัวนี้ด้วย อันนี้ภารกิจเปิดของเนาะ พวกนี้ผมไม่ได้ไปทำเลย เดี๋ยวเราจะไปทำภารกิจไหน อันนี้มันให้ทำอะไรก็ไม่แน่ใจนะ ภารกิจเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะ นึกจะเข้าก็เข้านะ ไป เราเริ่มจากการ สร้างเครื่องบินสำหรับเดินทางเราดีกว่า เฮ้ย จริงๆไม่ต้องสร้างก็ได้นะ มีอยู่แล้ว แล้วก็เดี๋ยวดูภารกิจเพิ่มขึ้น เสียงอะไรวะดังบึ้มเลย มันมีภารกิจเสริมอยู่ นี่ครับภารกิจใหม่ทั้งหลายแหล่ รับปะ รับ แล้วก็รับมาให้หมด แค่นี้แหละ เริ่มจากอันไหนก่อนดีวะ อันไหนก่อน อันไหนก่อน อันนี้ก่อนแล้วกัน ดูท่าน่าจะง่าย ให้ไปที่ไหนล่ะ กิจกรรมปริศนาอยู่นู่น มา เดี๋ยวเราเอาเครื่องบินเรามาเลย เครื่องบินลำไหนดี ลำไหนดีมันเดินทางได้สะดวก ใบพัดเหรอ เจ็ตแล้วกัน จะได้เดินทางเร็วๆ โอเค ไป let's go เปิดมาก็เสียหายก่อนเลย อึ๊บ อึ๊บ โอ้โห โอ้โห ไม่ได้เล่นนาน โอ้โห แวะที่ไหนได้บ้างวะเนี่ย เชื้อเพลิงจะหมดอีกแล้ว เชื้อเพลิงหมดเร็วมาก ก็อย่างว่าแหละ มาด้วยความเร็วต้องหมดด้วยความเร็วเหมือนกัน เฮ้ย ถึงแล้ว ถึงแล้ว อย่าพึ่ง อย่าพึ่งดับ อย่า ใจเย็น แลดูจะได้ร่อนแล้วแหละ ร่อน ร่อนไป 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 สัตว์เอ้ย แล้วเมื่อกี้ระเบิดเพราะอะไรอ่ะ ใจเย็น ใจเย็น เปลี่ยน เป็นนี่แล้วกัน เราไม่ได้ชาร์จแบตว่ะ รู้ว่าต้องมี เหตุการณ์ต่อสู้แน่นอน อ้าวอยู่ๆก็มืด เราอย่าชักช้า ไม่อยากคุยเยอะเจ็บคอโว้ย มีอะไรให้กูทำก็รีบๆบอกมา ไป หมดแม่งออกมาอยู่ข้างนอก เอ้า ออกมาข้างนอกก็สว่าง อย่าบอกนะว่าต้องให้ซื้ออะไรสักอย่างหนึ่งในตัวมึง ใช่ไหม ก็ไม่นี่หว่าไม่มีอะไร อะไรมึงหลุดมาเนี่ย เราไปทำอะไรให้มันพังหรือว่าของเราวะ ไม่นี่หว่า ของแม่งแน่เลย ว่าไง นะเบียดกลับไปข้างในเหมือนเดิม โอ้โหแล้วดูประตูแล้วดูกู โอ้โหได้ปะเนี่ย ได้วะ อ้าว <laughs> ทางตันก็แคบจังวะ <laughs> เออ แคบจังโว้ย รถถังกูไม่ใช่คันเล็กๆ จักรวรรดินาซียิ่งใหญ่ ใหญ่จริงๆ โอ้โห โอ้โห โอ้ ทุลักทุเล <laughs> โอ้ยพังหมดแล้ว ติดแล้วจ้า ติดจ้าติดติดติด เอ้ย ใช้แบบนี้ก็สิ้นเรื่อง เฮ้ยทำไมทำอะไรมันไม่ได้อะ เฮ้ยทำไมทำอะไรมันไม่ได้ ไม่จริงอ่ะ เฮ้ยจะบ้าเหรอ ไม่เข้าเลย เฮ้ยเดี๋ยว มันคืออะไร อะไรคนป่าไม่เข้าใจ โอ้ยโอ้ย ยิงกูอยู่ได้โว้ยกูอยากขยับเข้าไปโว้ยทางยิงแคบๆอยู่ โอ้ย อะไรอะไรโอ้ยโอ้ย ต่อให้กูไม่ตายกูก็ไปไม่ได้อ่ะ ดูทางสิ โอ้ยให้กูไปใจกลาง โอ้ยมันง่ายมากมั้ง ติดแล้วจ้า ติดจ้า ติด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 แบบติดของแท้เลย โอ้โห อะไรครับนี่ สงสัยต้องจะคันใหญ่ไปเปลี่ยน เอาอะไรไปดี เล็กๆเร็วๆคล่องๆคล่องแคล่วว่องไว ลอดช่องสิงคโปร์หอมหวาน ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว <laughs> อะไรเล็กๆวะ คันเล็กๆ เอ้ย ไม่มีโว้ย ไม่มี โอ้ ไม่มีของ เล็กกว่านี้มีอีกไหม เรามีชิ้นส่วนอะไรเหลือบ้างเนี่ย เอากดผิด ยานเลยทีนี้ เรามีชิ้นส่วนอะไรบ้างเล็กๆเหลืออยู่บ้างไหมเนี่ย ใหญ่เกินไป โอ้โห ยิ่งใหญ่มันก็ใหญ่เกินกู <laughs> ยิ่งใหญ่ไง เอาเล็กๆ เอาความคล่องตัวเข้าหลัก เน้นคล่องตัวเข้าว่า มันน่าจะให้เราไปที่ไหนสักที่หนึ่งข้างใน แล้วก็มีไอ้นี่อยู่นี่ ได้อยู่แล้วมั้ง พอเข้าห้องในปุ๊บแม่งมืดทันทีเลย โอ้ย เราต้องเอาให้มันเชิด เดี๋ยว เอา <laughs> เหมือนจะไม่ทันใจ เราไม่มีหลุมดำอ่ะ หลุมดำ หลุมดำ อ้าวไอ้เหี้ยหลุมดำหายไปไหนวะ อ้าว มานี่ไง ของจากแนวนี้มีอยู่ไหมเนาะ ใช้ได้ปะเนี่ย มันก็ตัวเพิ่มความเร็วเหมือนกันแต่ไม่รู้จะเพิ่มได้เปล่า พิสูจน์ โอ้ยได้เว้ยแถมเร็วด้วย และเร็วเกินไปด้วย อ้าวตรงนี้ทางตัน เขาวงกตเหรอ เอาแล้วอยู่ๆมันก็วาร์ปมา โอเคถึงแล้ว แล้ว ให้กูไปนู่นต่อ โอ้โหไอสัตว์บึ้มไปเลยกู นั่นไงกูว่าแล้ว ย่อยกลับไป อ๋อ เร็วเกิน เร็วเกินห้ามใจ ได้ตายวันนี้นี่แหละ โอ้ยเร็วโว้ย รถแรงก็งี้แหละ แดงกระหน่ำแล้วโว้ย โอ้โห คือหัวกูแตก เร็วเกิน รีบๆลงมาจะได้แก้ไขใหม่ ถอดส่วนนี้ออก
อือฮึ อือฮึน่าจะได้ เอาหลุมดำมาดิ หลุมดำอยู่ไหนวะโอ้ยหลุมดำปิว เอาเก็บคืนด้วย แล้วก็เอาแผ่นเกราะมาใส่ ใส่เกราะซะก็เส้นเรื่อง มันจะยากตรงไหนวะแค่ใส่เกราะ แค่นี้
ไป โอ้ยเร็วเกิน ปืนเหมือนไม่มีประโยชน์โอ้ยโอ้ย โอ้ยทุลักทุเล โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันไล่ยิงกูแล้วดีมีเกาะ เอ้ยมึงก็ไปทางนู้นเดี๋ยวโว้ย เอ๊บโอ้โจ โอ้โห โอ้ยมึงจะมาเกะกะอะไรกู ใส่หัวไปชู่ ล้อไปหมดแล้ว ถูกทางวะเนี่ย ไม่เป็นไรดูจะผิดทาง ทำอะไรกูโอ้โหโอ้โหโอ้โห ตายจ้าจังหวะนี้ ขอใส่ล้อก่อน ระหว่างมึง ยิงลมอยู่ อ้าวล้อเราหายไปไหนหมด มีแค่ยี่ห้อนี้ยี่ห้อเดียวอะ ยี่ห้อเดียวกูก็เอา ปึ๊บ โอ้ยโอ้โห เนาะ กูจะตายเอาตายเอาอย่างเดียวก็ไม่ใช่เรื่องนะมัน ความเร็วมันเร็วเกินไปหรือยังไง ปืนเหมือนมีไม่มีประโยชน์ ทิ้งไป เอาเกาะมาแทน นี่ก็ถอดไปทิ้งไป แต่ดูว่าความเร็วมันจะเยอะเกินไป แค่นี้ดีกว่า จัดสองหัวเลยแล้วกัน อย่างน้อยตายหัวยังเหลือหัวเว้ย โอเค มา รอบนี้หวังว่าจะชนะ โอ้โห แค่นี้ยังเร็ว แล้วกูจะไปใส่เครื่องอะไรเยอะแยะวะ เฮ้ย ทางตันนี่หว่า เฮ้ย ทางตัน ใส่ล้อ กลับคืน เอาให้มันพอถูไถไปได้ โอ้โห สภาพ ถ้ามันวาร์ปได้มันล่องหนน่ะ โถ่เอ้ยกูมีอุปกรณ์ล่องหนแบบมึงนะ สบายกว่านี้เยอะ เฮ้ย ตรงนี้ทางตันจำได้ โอ้ย เขาวงกต โอ้ย ทุลักทุเล วงกตที่อะไรเนี่ย ถ้าเป็นกูกูจะไม่เข้ามาเลย โอ้โห โอ้โห ซ่อมให้กูสักติดหนึ่งก็ไม่ได้ <laughs> เหลือแต่ก้างแล้วโว้ย โอ้โห เหลือแต่ก้างแล้วเนี่ย เกลาะเกลอะกระเด็นกระดอนไปหมดแล้ว โอเค แดงมาเชียว แดงมาเชียว ตอนนี้ก็ถอดทิ้งไป ทิ้งไป ไม่ได้ใช้ละ นี่ก็ด้วย ในเมื่อมันจะพังอยู่แล้ว ใช้ไปก็เท่านั้นแหละ ค่อยไปซื้อใหม่ก็ได้วะ หรือไม่ก็ค่อยกลับมาเก็บ โอเค กลายเป็นรถอะไรไปแล้วเนี่ย ไก่แค่ของไม่กี่ชิ้นมันได้ยากได้เย็นจังวะ โอ้ย ทนจังเลย แล้วเขาวงกตมันเปลี่ยนแบบไป โอ้โห เหี้ยมาก คือมันเปลี่ยนแบบ แม่งเปลี่ยน มันเปลี่ยนได้ โอ้โห เขาวงกตเหี้ยมาก มันเปลี่ยนแบบได้ว่ะ อะไรครับเนี่ย อยู่ๆก็เปลี่ยนแบบ ตอนแรกเป็นอีกแบบหนึ่ง แล้วอยู่ๆแม่งก็มาเป็นอีกแบบหนึ่งเว้ย เป็นเขาวงกตที่ไม่น่าเข้ามาก หลอกทางกูอีกวะเนี่ย หลอกอะไรกูอีกวะเนี่ย รีบไป รีบไป โอ้โห แล้วเขาวงกตอย่างแคบ ดูมันเปลี่ยนแบบไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ดูคือมันเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนคือเปลี่ยนเลยเว้ย แล้วดูทาง ผมจะไปทางไหนอะ ทางนี้เหรอ คือแม่งเปลี่ยนแบบ คือมันเปลี่ยนไปเลยอะ โอ้โห เขาวงกต ถ้ามึงจะวงกตอย่างนี้ อย่าวงกตเลยดีกว่า โอ้โห เชี่ยมาก โอ้โห โอ้โห เฮ้ย มาอะไรยิงหลังโว้ย หลังหักแล้วโว้ย โอ้ย โอ้ย ดู โอ้โห โอ้โห ดูมันจะกันอะไรขนาดนั้น แค่พิชิตเขาวงกตเนี่ยนะ นี่แค่พิชิตนะเนี่ย ยังไม่ทำอะไรเลยนะ <laughs> เฮ้ย หมดยัง ขอให้หมดเถอะ อะไรดูจะหมด ไม่มีอะไรมาไล่ยิงเราแล้วนะ ไม่เอานะ โอ้โห เขาวงกตอะไรวะเนี่ย เออเถอะ เร็วเถอะ กูละปวดหัวเขาวงกตมึง นี่แค่ภารกิจเดียวนะนี่แค่ภารกิจเดียวนะ ยังไม่รวมภารกิจอื่นๆที่กูรับมานะนี่ โอ้โถ อยากจะรู้จังไอตัวที่มีแต่สั่งอย่างนี้มันจะมีน้ำยาสักเท่าไหร่กันเชียววะ ในที่สุดก็มาละ วันนี้ มันจะมีของที่เราตามหาหรือเปล่าวะในนี้ อาจจะมีหรือไม่มีก็ได้ โอเค บล็อกใหม่นั่นแหละ หวังว่าจะมีนะ มันจะไม่คุ้มอย่างแรงถ้าเกิดมันไม่มี เอากดผิด เครื่องบินเจ็ตอยู่ไหนวะ นี่ โอเค จะว่าไป ปลดล็อกมาอย่างว่าบล็อกใหม่ ไหนดูซิไหนดูซิ ปลดล็อกมายัง ปลดล็อกมายังวะ และอันไหนแล้ววะ ไม่มีสีดำแล้วแสดงว่าปลดล็อกมาแล้วแต่ผมก็ไม่รู้นะว่าอันไหนที่ผมปลดล็อกได้มา อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ งั้นถือว่าปลดล็อกมาแล้วแล้วกันนะครับ ก็ น่าจะเป็นชิ้นไหนสักชิ้นหนึ่งในนี้เนี่ยแหละผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็ถือว่าปลดล็อกมาแล้วนะ เพราะผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นชิ้นไหนอันไหนเป็นอันไหน แค่นี้ก็คงจะพอแล้วแหละมั้งเอาไว้ part หน้ามาทำมันอีกการหนึ่งต่อแล้วกันแค่นี้ก็ยาวมาพอละ10 กว่านาทีก็พอแล้วแหละ part ต่อไปเราจะไปภารกิจ ภารกิจหาสมบัติไหม หาสมบัติก็ไม่เลวนะ หรืออะไรสักอัน อันนี้หรืออันนี้ อาจจะเป็นอันนี้นะภารกิจหาบล็อกชิ้นต่อไปของใหม่อะแหละ อยู่800 เมตรข้างหน้านี่เองนะ งั้นก็เอาไว้ part หน้าดีกว่านะ คลิปนี้คงจะยาวน่าดูเลยนะครับงั้นก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ให้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบาย